เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตคืบหน้าล่าสุดสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook กระทรวงการคลังได้อัปเดตนะคะ ธกส.โอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน ถึงมือเกษตรกรแล้วกว่า สามจุดแปด ล้านราย แจ้งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ก่อนไปกดเงิน และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดธกส.เผยการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรในรอบแรกแล้วนะคะ กว่า สามจุดแปด ล้านครัวเรือน วงเงินกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท พร้อมวางเป้าทยอยโอนเงินหลังรับข้อมูลทยอย พร้อมวางเป้าทยอยโอนเงินหลังรับข้อมูลทะเบียนรายชื่อ และผ่านการตรวจสอบภายใน สาม วันทำการ แจ้งเกษตรกรโปรดตรวจสอบคุณสมบัติและสิทธิในการรับเงินตามมาตรการ เพื่อความมั่นใจและลดเวลาในการเดินทางนะคะ โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลการรับสิทธิ์ผ่าน และตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโดยรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยถึงกรณีที่เกษตรกรเดินทางไปกดเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด หรือเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ยังไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีตามที่คาดไว้นะคะ ซึ่งทางธกส.ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าในพื้นที่ดังกล่าวมีแผนการจ่ายเงินในวันที่ สอง ธันวาคม แต่เกษตรกรไปกดเงินในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม จึงไม่สามารถกดเงินได้ ทั้งนี้การโอนเงินในรอบที่ หนึ่ง ได้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึง สอง ธันวาคม หกหก โดยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถือเป็นวัน ถือเป็นการคิกออฟการโอนเงินอย่างเป็นทางการวันแรกนะคะ ธกส.จึงประกาศโอนเงินไปยังจุดต่างๆทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้ ประกอบด้วยจังหวัดในเขตภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ทุกสาขา ส่วนภาคอื่นๆ โดยเฉพาะสาขาอำเภอเมือง หรือสาขาที่ร่วมกิจกรรมเปิดตัวโครงการ และได้ทยอยโอนเงินไปยังภาคต่างๆ ครบทุกภาค ตามรายชื่อเกษตรกรที่ธกส.ได้รับจากกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ห้า วันติดต่อกันนะคะ จำนวนยอดโอนทั้งสิ้น สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหนึ่ง ครัวเรือน จำนวนเงิน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และเป็นการโอนเงินสำเร็จ สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ครัวเรือน จำนวนเงิน สี่หมื่นส พันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยมีรายชื่อที่โอนไม่สำเร็จ สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน จำนวนเงินประมาณ สาม ล้านบาทนะคะ สาเหตุที่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีที่เกษตรกรแจ้งไว้ถูกปิดไปแล้ว บางบัญชีถูกอายัด และบางบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวมานานจึงถูกยกเลิกไปนะคะ การโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในครั้งนี้นะคะ มีเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท โดยสนับสนุนในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือ สองหมื่น บาทนะคะ อย่างไรก็ตามยังมีเกษตรกรอีกกว่า แปดแสน ครัวเรือน ที่อยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเงินเนื่องจากธนาคารรอรับข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติม และในการตรวจสอบบางกรณีพบว่าชื่อที่ขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับชื่อบัญชี หรือบัญชีเงินฝากที่แจ้งไว้ไม่มีความเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด รวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้รับประโยชน์เป็นต้น ดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจในการรับเงินตามสิทธิ์ขอให้เกษตรกรโปรดตรวจสอบข้อมูลในการรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ และตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ บี เอ เอ ซี Connect ทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family นะคะ ทั้งนี้ในส่วนของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ธกส.ก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและทำการโอนเงินให้เกษตรกรในลำดับถัดไป โดยจะโอนเงินภายหลังจากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใน สาม วันทำการนะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสะจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกรณีที่เกษตรกรมีหนี้ค้างชำระและประสงค์จะนำเงินมาชำระหนี้และรับสิทธิพิเศษต่างๆจากธนาคารสามารถทำได้โดยสมัครใจนะคะ ซึ่งธกส.ไม่มีนโยบายบังคับแต่อย่างใดโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขา Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 อัปเดตธกส.โอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน ถึงมือเกษตรกรแล้ว สามจุดแปด ล้านรายนะคะ และอีกกว่า แปดแสน ครัวเรือนที่อยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเงิน เนื่องจากธนาคารต้องรอรับข้อมูลจาก เนื่องจากธนาคารรอรับข้อมูลการลงทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรอยู่ในขณะนี้นะคะ